โอ๊ย สามทุ่มครึ่ง ไหนบอกสามทุ่มครึ่งไง
พี่หมีบอกสามกี่โมง
เหนื่อยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเพิ่งไปนะเพิ่งไปนะ
ขอขอขอแป๊บนึงขอหายใจก่อน
ขอหายใจก่อนนะ เหนื่อย
เหนื่อยมาก
ไม่ต้องทำน่ารัก
พี่ชา ปวดฉี่อะไรเองได้ไหม พี่ชาไม่พี่ชาฉี่เอ้ย ไม่ใช่
จะเอามาดูน้อง
เกือบไม่ทัน เกือบ ไม่ทันแล้ว Final Call อินโดแบบนี้เลย
วิ่งเงี้ย
ตั้งแต่เกรดสิบยันเกรดสาม
ไปส่งที่อินโดด้วยเหรอ ไปส่งที่อินโดด้วย
ไปอินโดค่ะ
ไปอินโดค่ะ
อ้าวไม่มีซิมจบ
คืออะไรใช่ไหม
ซิมอยู่ในกระเป๋า พวกมันไหมเนี่ย โนโน อ้าวหนูทิ้งวิชาทำไงอ่ะ ดีใจ ดีใจ
โอ้โหแว่น
อะไรนะ
วิชาน่ารักไหม อะไรวะ ไม่รู้ น่ารักดี คนอื่นชมน่ารักเต็มไปหมดเขาบอกน่ารักดี เดี๋ยว เหนื่อยจัง เขาบอกว่าห้ามไลฟ์ติดเท้าเขาบอก
เอ้า มากันด้วยเหรอ
ให้ที่กรุงเทพนะ
อืม
หรือว่าจะให้เอาไปให้ที่อุดร หรือว่าต้องเอาไปให้ที่อุดร
เซ็นเสื้อให้ด้วยได้ไหม
เฮ้ยหนูมีปากกาให้นะ ได้อยู่ได้ เก็บไว้ อันนี้ไม่ให้นะต้องคืนนะ เก็บไว้มันต้องคืนนะ ไม่เคยได้คืนเลย ได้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  เขาชื่อเขาชื่อพี่อุ๋ย
พี่ พี่อุ๋ย
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ย
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ย พี่อุ๋ย
ให้บอกพี่เอ๋เขาชื่อพี่อุ๋ย
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ย
Very very pretty แล้วพี่ยุ้ยอยู่ไหนอ่ะพี่ยุ้ยมาทันปะเนี่ย
เห็นอยู่มั้ง นั่นไงพี่มิวมาพี่มิวมาแล้วแหละ
มาก็ได้นี่วางไว้ได้ วางไว้ตรงนี้ ชาลอตชาลอต it's Charlotte family you know <laughs> Charlotte family
หรือเปล่า
ฮะ ได้
เข้ามาไหม
โอ้ยอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอกไง
ไม่ใช่
อ๋อ โอเค พี่งามชาลอตอยู่นี่ ชาลอตอยู่นี่ นี่ชาลอตอยู่นี่
ตลอดอยู่นี่ค่ะตลอดอยู่นี่เนาะไม่มีความพยายามเลย อืมโอเคโอเค มามาอ๋อไอ กิฟอ่ะ
กิฟอ่ะ กิฟอ่ะชื่อกิฟนั่นแหละ
กิฟชื่อกิฟกิฟอยู่ไหน
กิฟกิฟกิฟอยู่แถวนั้นแหละ
สกิปะ สกิปะ
ต้องตะโกนตัวตึงอยู่ไหนคะตัวตึง
ตัวตัวตัวตึงเชียงใหม่
อย่าพูดถึงตัวตึงเลย
เออไม่อ้วก ไม่ไหวละ
คนกรุงเทพเตรียมรับชาลอตได้ยังนะ
ไม่กลับพร้อมชาเลย
ไม่ค่ะเดี๋ยวขับเดี๋ยว <laughs> ขับเดี๋ยวพี่เขาขับรถกลับกรุงเทพ
อ๋อ
คะ ไปอุดรไม่ไม่ได้ไปไปงานกรุงเทพกรุงเทพ
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อ๋อข่าว เห็นแล้ว
ค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าลืมหนูไปแล้ว
อันนี้มือน้อง
ไอ้นัท ใช่ปะไม่ได้ใช่นัท
น้องระวัง มือน้องอันนี้
สุวรรณภูมิค่ะกับวันนี้อยู่สนามบินตอนนี้ สนามบินเชียงใหม่แล้ววิชากลับวันนี้ค่ะที่สนามบินสุวรรณภูมิถึงประมาณห้าทุ่มกว่า
เอามาเก็บ
ไฟบินอยู่ที่ทวิตเตอร์นะคะ นัดถึงแล้วเหรอ ถ่ายคลิปด้วย
เรียกเรียกสักหน่วยได้ยินอ่ะ
กลัวหนูได้ยินเหรอ กลับวันหนูกลับวันนี้ค่ะส่งเขตเลยโอ้ยอพอลโลอพอลโล
แล้วคอนเสิร์ตมาไหม คอนเสิร์ตมาไหม ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำแค่นี้ฉันก็จะเข้ากินแล้วกินอีกนะ
ฮะ
ล้างแล้ว
โอ้โห ตายแล้ว
สุดท้ายก็เจ็บหัวเข่าเหมือนเดิม
ปากกาหนู
เอางั้นเลยเหรอ ไม่อาบน้ำใช่ไหม
โอเคนั่งทุกคนนั่งทุกคนนั่งค่ะทุกคนนั่งทุกคนนั่ง โอเคนั่ง นั่งนั่ง
เซ็นสนามบินหน่อย
อ่ะหนูนั่งให้หนูนั่งให้
ไปเลือกฟิล์มเลยนะ
ทีมจริงใจ <laughs> อันนี้อย่าตีนะมันน่าจะเจ็บ
อันนี้ที่กาดหลวงใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้การหลวง หนูก็ไปกาดหลวงมานะ <laughs> ไปซื้อ <laughs> พรุ่งนี้ชาล็อตมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โอ้เหมือนลิเอ๊ะ ไม่ใช่พะโล้อะ ก็ <laughs> มันเหมือนควายเลยทุกคน พะโล้บินได้ อุ้ยเป็นดรัมหมอ เออ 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 ให้ทำอะไรก็ทำ
เราลองมาเงียบสักหนึ่ง เราลองมาเงียบสักหนึ่งก็ได้โอเคได้ ทุกคนเงียบหนึ่งสองสาม
บอกไอ้เหี้ย เออใช่ นั่งก่อน
เอาไปมาแล้ว เอ้ยหนูจะถาม ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่เนี่ย อันนี้ถามความผิด เดี๋ยวได้กาแล็กซี่ฟลิป มันน่ารัก ควรไหม
ไม่ จะแตก แตกง่าย อย่าเลย
อยากได้คำตอบแบบว่าเฮ้ยถ้าถ่ายรูปก็ดีนะ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้คืออยากซื้อแล้ว <laughs> อยากซื้อแล้ว
ก็สองเครื่อง
สวยอะ ไม่ไม่ก็ซื้ออันนี้มาใช้ซื้ออันนั้นมาถือเล่น
ใช่เอาไว้แบบ
โอเค
โอเค อันนี้ได้ สรุปได้ไหมได้ แต่นั่งเครื่องไปคิด
โอ้โห <laughs> เรียบร้อย
ถอดแมสยังถอดแมสยัง
มีลิฟต์มีลิฟต์เอาป่ะเอาลิฟต์ป่ะเอาลิฟต์ป่ะ เราเรามีลิฟต์รอรีออลด้วยนะ เราใช้รอรีออล
ใครจะหนีไปต่างประเทศไหม ทีเดียว
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าใครอยู่เชียงใหม่เจอกันวันที่สิบหกเจ็ดแปด
ถ้าใส่ชุดเดิมไม่ต้องงงนะ
ใส่ชุดเดิมไม่ต้องงงนะ
เขาถึงพรุ่งนี้ไง ถึงพรุ่งนี้ เอาอะไรมาซักไม่ได้กลับบ้าน
ร้อยยี่สิบแปดอยู่ในกระเป๋า ไม่ได้เอามาเปลี่ยน
บ๊ายบาย โอ้โห วิชาเขาไม่ได้มาวิชาแล้วนั่นน่ะ เขามาหานี่ข้างหลังเนี่ยเขามาหาพี่หมีแล้ว นี่ พี่หมีบ๊ายบาย วิชาต้นทันตะวันว่างฝากหนูตีเปล่า บ๊ายบายทุกคนขอบคุณนะคะ